สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามขอนำเสนอ นิทานเรื่องที่ 25 พระเจ้าตริวิกรมเสนกับเวตาล ซึ่งนำมาจากเวตาลปัญจวิงสติฉบับที่แปลโดยอาจารย์ศักดิ์ศรีแย้มนัดดา และสำหรับนิทานเรื่องที่ 25 พระเจ้าตริวิกรมเสนกับเวตาลนี้เป็นเรื่องสุดท้ายในจำนวนนิทานทั้ง 25 เรื่อง ขอเชิญติดตามครับ พระราชาตริวิกรมเสน ทอดพระเนตรเห็นโยคีสารติศีละ ก็เดินตรงเข้าไปหาทรงพาดศพไว้บนอังสาทรงเหลือบดูโดยรอบก็พบว่าโยคีนั้นนั่งอยู่โคนต้นไม้แต่ลำพังในสุสานซึ่งดูอึมครึมในค่ำคืนอันมืดสนิทเพราะเป็นกาลปัก ท่าทางโยคีผู้นั้นดูกระวนกระวายแสดงว่ากำลังคอยการมาถึงของพระองค์อยู่ ที่นั่งของฤาษีชั่วผู้นี้อยู่ในวงมณฑลสีเหลือง ซึ่งปนเป็นผงจากกระดูกที่ปนแล้วบนพื้นดินละเลงด้วยเลือดสีแดงสดและมีเลือดในโถอีก4 ใบ ซึ่งตั้งอยู่ประจำทิศทั้งสี่ มีตะเกียงที่ใช้น้ำมันสมองมนุษย์เป็นน้ำมันหล่อเลี้ยงสะบัดแสงวับแวม และใกล้ๆกันนั้นมีกองกูลสำหรับเผาเครื่องสังเวย ซึ่งมีอยู่เต็ม ที่ถูกต้องตามลักษณะอัจฉยพิธีสำหรับฤาษีใช้พลีแก่เทพผู้เป็นที่โปรดปรานของตน พระราชาเสด็จตรงเข้าไปยังที่ที่โยคีสารติศีละ เมื่อโยคีเห็นพระราชานำศพมาให้ตามต้องการก็ลุกขึ้นยืนต้อนรับด้วยความยินดีและกล่าวสัมโมทนียกถาขึ้นว่า สาธุมหาราชะ พระองค์สู้อุตส่าห์นำของที่ข้าต้องการมาให้ด้วยความยากลำบากเป็นความจริงโดยแท้ที่ใครๆเขาพากันสรรเสริญพระองค์ว่าเป็นพระราชาอันประเสริฐเป็นผู้กล้าหาญ ซึ่งไม่มีใครสามารถหักได้ พระองค์เป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัวเองและเห็นประโยชน์ของผู้อื่นเป็นที่ตั้ง นักปราชญ์กล่าวว่าความยิ่งใหญ่ของมหาบุรุษอยู่ที่ว่าเขาไม่เคยย่อท้อต่องานที่เขาได้รับมอบหมายให้ทำเขามุ่งมั่นฝ่าฟันอุปสรรคเต็มที่ทั้งๆที่ตกอยู่ในอันตราย โยคีกล่าวคำพูดอย่างนี้เพราะมีความอิ่มอกอิ่มใจว่าตนกำลังจะบรรลุผลสุดท้ายในสิ่งอันปรารถนาสูงสุดแล้ว จึงนำศพลงจากอังสาของพระราชาเอาศพไปอาบน้ำแล้วเอาน้ำมันจันทร์และของหอมต่างๆมาชโลมร่างจนทั่ว เอาพวงมาลาคล้องคอศพนั้น แล้วเอาศพไปวางไว้ในเขตวงกลมบนพื้นดิน จากนั้นโยคีก็แต่งตัวตนเองเอาขี้เถ้ากระดูกผีมาทาตามร่างแล้วสวมสายอัชโยปวีตที่ทอจากเส้นผมมนุษย์ จากนั้นก็นุ่งห่มด้วยเสื้อผ้าของผู้ตายสำรวมจิตตั้งสมาธิร่ายมนต์เรียกเวตาลเข้าเสมาสิงในซากศพ และทำการบูชาด้วยการมอบบาตรอันมีค่ามาก ในบาตรนั้นใส่ฟันผี ซึ่งติดมากับหัวกะโหลกและบูชาด้วยดอกไม้และเครื่องหอมต่างๆ จากนั้นก็มอบดวงตามนุษย์ให้และสังเวยเวตาลด้วยเนื้อสดๆของมนุษย์ เมื่อเสร็จพิธีสังเวยแล้วโยคีทุศีลก็กล่าวแก่ท้าววิกรมาทิตซึ่งนั่งอยู่ข้างๆว่า เจ้าจงนอนคว่ำหน้าลงบนพื้นแสดงการเคารพด้วยอัสดางคประดิษฐ์ต่อจอมราชันแห่งมหาเวทผู้มาสถิตอยู่ณที่นี้ และเพื่อท่านจะได้เมตตาประทานพรแก่เจ้าให้มีความสมปรารถนาตามใจที่เจ้าคิดทุกประการ เมื่อพระราชาได้ยินดังนี้ทรงรำลึกถึงถ้อยคำของเวตาลที่สั่งเอาไว้จึงกล่าวแก่โยคีว่า ข้าแต่ท่านสาธุคุณ ข้าไม่รู้จักการทำอัสดางคประดิษฐ์ ขอท่านจงทำให้ข้าดูก่อนเพื่อข้าจะได้ทำอย่างถูกต้อง โยคีได้ฟังก็ทอดตัวลงนอนคว่ำด้วยลักษณะอัสดางคประดิษฐ์ แสดงลักษณะอวัยวะแปดส่วนแนบพื้นดินให้ดู พระราชาเห็นได้ทีก็ถอดพระแสงดาบจากฝักฟันคอโยคีขาดกระเด็นไปในชั่วพริบตา จากนั้นพระราชาทรงผ่าอกโยคีล้วงเอาหัวใจอันเป็นดอกบัวจากอกออกมาและมอบศีรษะกับหัวใจของโยคีร้ายให้เป็นรางวัลแก่เวตาล ทันใดนั้นก็มีเสียงโห่ร้องกึกก้องของปีศาจทั้งปวงจากทุกทิศทุกทางแสดงความยินดีแก่พระราชาผู้กำจัดนักพรตชั่วร้ายให้สิ้นชีวิตไปนำอิสรภาพมาสู่ภูตผีปีศาจอีกครั้งหนึ่ง เวตาลผู้สิงอยู่ในร่างศพก็กล่าวแก่พระราชาว่า มหาราชัน เจ้าโยคีทุศีลมันทำทุกวิถีทางเพื่อหวังเป็นจักรพรรดิแห่งวิทยาธรแต่ก็ไม่สำเร็จ ส่วนพระองค์สิจะได้ตำแหน่งนั้นโดยความดีของพระองค์เองตำแหน่งนี้จะคอยพระองค์อยู่หลังจากที่ทรงเสวยสุขในโลกมนุษย์จนสิ้นอายุขัยแล้วข้าขอโทษในการที่แล้วมาในการที่ยั่วยวนประสาทพระองค์แต่ก็ไม่ทรงถือโกรธต่อข้าบัดนี้ข้าจะถวายพรแก่พระองค์ขอทรงเลือกอะไรก็ได้ตามใจปรารถนาเถิด พระเจ้าตรีวิกรมเสนได้ฟังคำพูดของเวตาลก็แย้มพระสวนตรัสว่าเพราะเหตุที่เจ้ายินดีต่อข้า และข้าก็ยินดีในความมีน้ำใจของเจ้าเช่นเดียวกัน พรอันใดที่ข้าจะปรารถนาก็เป็นอันสมบูรณ์แล้วข้าเพียงแต่อยากจะขออะไรสักอย่างเป็นที่ระลึกระหว่างข้ากับเจ้า นั่นก็คือนิทานที่เจ้ายกปัญหามาถามข้าถึง24เรื่อง และคำตอบของข้าก็ให้ไปแล้วเช่นเดียวกัน และครั้งที่25คือวันนี้ถือเป็นบทสรุปแสดงอวสานของเรื่องขอให้นิทานชุดนี้ จงมีเกียรติแพร่กำจายไปในโลกกว้าง เมื่อพระราชาตรัสดังนี้เวตาลก็ตอบสนองว่า ขอจงสำเร็จ โอราชะบัดนี้จงฟังเถิดข้าจะกล่าวถึงคุณสมบัติที่ดีเด่นของนิทานชุดนี้สร้อยนิทานอันร้อยรัดเข้าด้วยกันดังสร้อยมณีสายนี้ประกอบด้วย24เรื่องเบื้องต้น และมาถึงบทที่25อันเป็นบทสรุปส่งท้าย นับเป็นปริโยสารนิทานชุดนี้จงเป็นที่รู้จักกันในนามของเวตาลปัญจวิงสติ จงมีเกียรติยศบรรลือไปในโลกและนำความเจริญมาสู่ท่านผู้อ่านทุกคนใครก็ตามที่อ่านหนังสือแม้แต่สโลกเดียวหรือเป็นผู้ฟังเขาอ่านก็เช่นเดียวกัน จักรอดจากคำสาปทั้งมวล บรรดาอมนุษย์ทั้งหลายมียักษ์เวตาลกุสมานแม่มดหมอผีและรากสดตลอดจนสัตว์โลกประเภทเดียวกันจงสิ้นฤทธิเดชเมื่อได้ยินใครอ่านนิทานอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เมื่อเวตาลประสิทธิ์ประสาทวัจนะดังกล่าวนี้แล้วก็ออกจากศพและหายวับไปด้วยมายาเวทไปสู่ที่อันพึงปรารถนา พระศิวะเจ้าเมื่อทรงฟังนิทานกถาของเวตาลจบลงทรงพอพระทัยมาก จึงแสดงพระองค์ให้ปรากฏแวดล้อมด้วยเหล่าเทพทั้งปวง เพื่อให้พระราชาได้เห็นประจักษ์แก่ตาและตรัสแก่พระราชาผู้น้อมคารวะอยู่เบื้องหน้าว่า ดีจริงลูกของข้า สำหรับความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของลูกที่สามารถสังหารไอโยคีทุศีลลงได้ มันใฝ่ฝันนักหนาที่จะได้เป็นราชาแห่งวิทยาธรทั้งหลาย นานมาแล้ว ข้าได้สร้างเจ้าขึ้นมาจากอนุภาคของตัวข้าเองให้เจ้าเป็นวิกรมาทิต เพื่อให้เจ้าได้ปราบปรามพวกอสูรร้ายซึ่งพากันมาเกิดในรูปของคนเถื่อน และในวันนี้เจ้าก็ปรากฏให้ข้าเห็นในรูปของนักรบผู้ยิ่งใหญ่โดยแท้ ในนามของตรีวิกรมเสนเพื่อปราบปรามอาณาจักรต่างๆและทวีปน้อยใหญ่ให้ราบคาบ และเป็นอธิราชผู้ครองโลกแต่ผู้เดียว หลังจากนั้นจักได้เป็นจักรพรรดิแห่งวิทยาธรทั้งหลายในสวรรค์ และหลังจากที่เจ้าได้ครองสวรรค์มาช้านานจนเกิดความเบื่อหน่ายแล้วเจ้าก็จะสละแดนสวรรค์ไปด้วยใจอันแน่วแน่ และในที่สุดเจ้าก็จะได้บรรลุโมกขะ คือความหลุดพ้น ข้าผู้เป็นพระเจ้าบัดนี้ข้าจะให้ดาบวิชัยยุทธแก่เจ้าเพื่อใช้ปราบศัตรูทั้งมวลจนกว่าจะบรรลุถึงจุดหมายปลายทางอย่างที่ข้าว่าไว้ เมื่อพระผู้เป็นเจ้าตรัสข้อความนี้แก่พระราชาวิกรมาทิตแล้ว ก็ยื่นพระแสงดาบอันเรืองเดชให้แก่พระราชาเป็นของขวัญแล้วอันตรธานไปจากที่นั้น ฝ่ายพระเจ้าตรีวิกรมเสน ทรงเห็นพระราชภารกิจที่ได้รับมากระทำบรรลุผลโดยสมบูรณ์แล้วหมดเรื่องที่จะต้องทำต่อไปอีกก็เสด็จกลับคืนนครประดิษฐานณที่นั้น พระองค์ได้รับการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติจากอาณาประชาราษฎร์ทั้งปวงที่มาคอยเฝ้ารับเสด็จ และในการต่อมามินาน ชนทั้งหลายก็ได้ยินได้ฟังมหานิทานเรื่องที่พระองค์ได้ฟังมาตลอดราตรีที่สุสานอันน่ากลัวนอกพระนครนั้น ตลอดเวลากลางวันต่อมา พระองค์ทรงชำระสสนานอินทรีย์ด้วยน้ำอันเอามาจากสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นทรงแจกมหาทานแก่คนทั้งหลายเพื่อบูชาพระศิวะ มีการเต้นรำทำเพลงนานาชนิดอย่างเอิกเกริกทั่วทั้งพระนคร ต่อจากนั้นมินาน พระราชาผู้ทรงเทพอาวุธอันเรืองเดชก็เสด็จออกไปกำราบปราบปรามบ้านเมืองน้อยใหญ่จนได้แผ่นดินโลกตลอดจนทวีปใหญ่น้อยทั้งปวงเรื่อยลงไปทางทิศทักษิณ จนจดมหาสาครที่แหลมกุมารี เมื่อทรงครองแผ่นดินโลกและมหาสาครทั้งเจ็ดแล้วก็กระทำพิธีปราบดาภิเษกเป็นพระจักรพรรดิเจ้าโลก และโดยความโปรดปรานของพระศิวะเป็นเจ้าพระองค์ได้เป็นจอมราชันแห่งวิทยาธรเสวยสมบัติโลกและสวรรค์มาช้านานก็บังเกิดความเบื่อหน่ายสละทุกสิ่งทุกอย่างแล้วบำเพ็ญเพียรอย่างสูงสุดได้บรรลุโมกขธรรมเข้าถึงองค์พระศิวะเป็นที่พึ่ง ก็ได้รวมเข้าสู่องค์พระเป็นเจ้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระองค์ชั่วนิรันดร จบ บริบูรณ์ สุดท้ายนี้ผู้ดำเนินรายการสองยามขอกราบขอบพระคุณอาจารย์ศักดิ์ศรีแย้มนัดดาที่ทีมงานเราได้นำเรื่องราวจากเวตาลปัญจวิงสติฉบับที่ท่านอาจารย์ได้แปลไว้ และถ้าข้อความใดหรือตัวละครชื่อใดที่ข้าพเจ้าได้เอ่ยชื่อผิดเพี้ยนไปจากตัวละครจริง ก็กราบขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย ด้วยความขอบพระคุณ และสำหรับผู้ติดตามรายการสองยามทุกท่านได้โปรดติดตามเรื่องอื่นๆต่อไปกับรายการสองยามโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ